Thank you. Enjoy the show. แล้วว่าโอ ว่าโอโอ แล้วว่าโอโอโอ ว่าโอรักโองามเอ้ยมันงามเอ้ย ขอเคารพนบคำนับรับเคารพขอนอบนบยิ่งชายทั้งซ้ายขวา ลูกเกวลินเพชรหึงได้ถึงมาจะรำโนราฝากรักไว้สักวันอายุบรรจวบเก้าขวบปี ลูกโนรีจะมาลาความฝัน ให้ท่านเป็นกำลังใจ ให้ลูกกัน ขอให้ท่านรับชมอย่างสุขสมใจ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเกวลิน เพ็ชรหึงค่ะชื่อเล่นชื่อน้องตองอายุเก้าปีค่ะมาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะเดี๋ยวหนูขอพูดกลางสักนิดนะคะกลัวกรรมการให้คะแนนหนูไม่ถูก ลำดับต่อไปหนูจะตีทับขับบทโชว์ค่ะ อาว่าคุณเอ๋ยคุณครูนางเหมือนฟังน้ำพระคงคา อาว่ากินกินมันจะแห้ง แห้งแล้วก็ยังไม่ไหลมายังไม่รู้สิ้นไม่รู้สุด เส้นนิ้วลูกพบมันจำเนินโซ่เส้นนังไว้คุณพระคุณ นังจำสิ้นไม่บริสุทธิ์ไหว้พระเสียก่อนมาสวดมนต์ ไหว้พระคุณพระธรรมเจ้ายกไหว้ใส่เก้าว่าใส่ผม ยกไหว้ใส่เก้าใส่ผมรักหน้าเจ้างามเอ้ย ว่าได้ น่ารักงามตาชะนีไม่น่าเล